เธอสวยฉันก็ต้องสวยกว่า สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นวชิรยานะคะ วันนี้เฟิร์นก็อยู่ที่ Aestima Clinic นะคะ วันนี้มาทำ Thermage FLX ค่ะปัญหาที่เฟิร์นเป็นกังวลอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือแก้มและเหนียงค่ะ ใบหน้าที่มันห้อยลงมาเพราะว่าเราเป็นคนมีแก้มนะคะ แล้วก็ผิวหน้าไม่กระชับค่ะ แล้วก็มีความกังวลเรื่องรูขุมขนตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มนิดหน่อยค่ะ แล้วก็อยากให้มันดูกระชับดู firm ขึ้น มีเพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็ได้ฟังจากคนอื่นมาว่ามันเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากลองทำ สำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่กระชับแบบเฟิร์นนะคะ ให้ลองมาทำ Thermage FLX ที่ Aestima Clinic ได้เลยค่ะ